สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองแล้วพี่น้อง <laughs> วันจันทร์วันจันทร์เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง วันนี้สายเดี่ยวพ้ออีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งนี่พ้ออีกแล้วงามบ่สายเดี่ยวพี่น้องสายเดี่ยวมื้อนี้เข้าป่าตอนบ่ายไปส่งลูกมาแล้ว มาเข้ามามาแล้วก็หมานเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องจูบุอยู่งามบ่ มื้อนี้งัดโอ้ยหัว อยู่เลิกเลิกพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งอีก งัดทางงัดพี่น้อง แนมแนมแนมซอยกันพี่น้องแนมซอยกัน แนมซอยกันเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นไหมจ้า เห็นไหมนี่พี่น้อง เอางัด อันหนึ่งอันเออดอกสองเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้องข้านเอาเด้อ อันนี้ดอก กึบสามพี่น้องสาม อันที่สามพี่น้อง เดี๋ยวมันนางคอยสิปาดขา เห็นบ่พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่อันที่สี่ห้อยเขาปาดขา เห็นไหมจ๊ะนี่ภูวูอยู่พี่น้อง มาดูใกล้ๆสิจ๊ะมาดูใกล้ๆข้านไปข้านมาเหยียบอันนั้นซะละพี่น้อง เหยียบของเจ้าของซะละ เหยียบเพชรเก็บนะเดี๋ยวค่อยดึงกล้องก่อน นี่พี่น้อง นะ หมูนี่สี่แล้วพี่น้องเห็นอันที่หาบ่ อันที่ห้าเห็นไหมผูวูอยู่นี่ไงผูวูผู พี่น้องผูวูอ๋องัดงัดโอ้ยขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเด้อ ให้ลูกสร้างลูกมาได้เห็ด นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน กลุ่มบักใหญ่ นี่ อันนี้อู้พี่น้องเบิ่งอันนี้คนเหยียบหัวมุนเบิดพี่น้องบ่เอาเอาปกไว้ค่ะทำแนวมีอีกไหมพวกเจ้าหาซอยข่อยไหมมีอีกบ่มีอีกบ่ มีอีกไหม พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเล่งคักคักได้เล่งคักคักข่อยจะไม่เกี่ยวมือเจ้าเบิ่งมันจะยุงสิเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยบ่เห็นมันมาง่ายเด้ ไม่เห็นมันมักง่าย ว้ายมึงช่างสั่นดัวหัวขาดแล้ว เอาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหัวขาดก็เอาเนาะ มีอีกบ่ เคลียร์ก่อนเคลียร์น้ำจังสีพี่น้อง เคลียร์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  ปาดหมูนี่หมูบักใหญ่หมูบักใหญ่ ตื่นเต้วตื่นเต้วตื่นเต้วมาเนี่ยพี่น้อง โอ้ยจมกับสายเดียวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหาต่อ เห็นว่าพี่น้อง มันหลีเด้ มันหลีได้กองหญ้าเห็นว่าพี่น้อง มีผูอยู่ กำลังสิออก ผูวูผูวูผูวูโอ้ย เห็นบ่พี่น้องเบิ่งความงามของเห็ด <laughs> เห็นไหมจ้า <laughs> ผู้วูอยู่พวกเจ้าว่าบ่เฮ้ยเห็ดผู้วูอยู่เบิ่งนี่พี่น้องเดี๋ยวค่อยจะปาดขาให้เบิ่งเด้อบ่มีหนอนเพราะว่ามันหนาว นี่ มองพี่น้อง นี่เดี๋ยวดิขอกระเกียนไม้คือเก่าแหละพี่น้อง เบิ่งป่าเบิ่งบรรยากาศทางป่าเป็นจังซี่แหละพี่น้องป่า เอาให้เบิ่งป่า บรรยากาศของป่านะจ้านะจ้า อีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว เห็ดผู้วูอยู่พี่น้อง พี่น้องกำลังสิออกมื้อเช้านี่คนมาเลยพี่น้อง คนมามื้อเช้านี่ มื้อเช้านี้คนก็มา ว้าเป็นเจ้าของสิเหยียบพี่น้องเมือง ย่างกายไปแล้วมื้อนี้ แต่ว่าห้อยคนเหยียบเหยียบหัวแล้วเลยพี่น้อง มื้อนี้ กำลังสิเกิดมันหลีอยู่มันใบใหม่เนาะ มันก็เลย บ่เห็นมันมาไงพี่น้องอุ้ยมือไอ้แขนเสียก่อนเป็นกีเด้ เอาถมไว้ก่อน เอาถมไว้ก่อนทำลายหลักฐานพี่น้องต้องทำลายหลักฐาน เนี่ยคนสิเห็นหลักฐาน พี่น้อง เบิ่งนี่เห็นบ่ มาอัน อันขี้เก้าเจ้าของหมู่บ้านนี่เลยพี่น้อง เห็นว่ามันออกมันก้นหมู่บ้านนี่ก็มาเลยมองเก่าเห็นว่าออกใหม่ๆหมู่บ้านได้อยู่หมู่นี่ละหาหกอันซ้ำนี่แหละพี่น้องเห็นบ่อุ้ย หัว หัวแตกแล้วพี่น้องหัวแตกแล้ว มันออกน้ำก้นได้เห็ดนะ มันออกน้ำก้นคน มาพี่น้อง นี่ ใช่ละ พวกแกเห็นบ่ นี่ นี่กับพี่น้องเก็บข่อยเอากระตาตั้งไว้ <laughs> ว่าเห็น มันมานางค้างนี่จังค่อยเห็น กำลังงามๆดอกงามๆ อย่าตาลายเด้อพี่น้องอย่าลายตาเด้อ ตาลายบ่เป็นหยังแต่ว่าแต่ลายตา มันสิเมาซะละ ว่ามันเมาเห็ดเผิงหวานค่อยเด้เมากล่อง ขนาดว้ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันกรอบซ้ำใด มันกรอบซ้ำใด เดี๋ยวค่อยไปเกียนดินออก ตะเกียนตะโขกไปเนี่ยพี่น้องจะไปเกียนนะข้างนอกเด้อ เพราะว่าข่อยแบก มื้อวานนี่ข่อยเอาไปล้างแล้วข่อยก็เกียนขามันบ่ข่อยก็แบกมาคือเก่าพี่น้องข่อยแบกมาโคกคือเก่ามาถิ่มโคก พี่น้องเบิ่งเขาปาดขามื้อวานนี่ ข่อยก็เลยย่างอ้อมเลยพี่น้องพวกเจ้าอย่าชะล่าใจเลยคือว่าถ้าเห็นเขาปาดขาแล้ว เบิ่งดีๆเล่งเด้อพี่น้องเล่งเด้อ แล้วพวกเจ้าสิเจอของดี แจ็คพอตเด้อพี่น้องเห็นว่า ข่อยวางกระตาข่อยเลยเล่งดีๆข่อยว่าปาดขาอยู่นี่เอาอยู่นี่มันต้องมีพี่น้องมันมันต้องมีลูกมันแม่นอีหลีพี่น้องมันนี่ พออีหลี มองเด้อนี่แหละคือการหาเห็ดมองได้เขาปาดขาวนเลยพี่น้องเพราะมันสิเกิดข้างๆจะเฝ้ายางหนีพวกเจ้ายางวนวนอ้อมเด้อ วนอ้อมของเขาปาดขาล่ะ คนพาหมามาย่าง เอาพี่น้องฝรั่งพาหมามาย่างเห็นหมาบ่ ไปนะ เขาพาหมามาย่างปลา <laughs> มุชื่อ เอาหมาแลนมาหาข่อยพี่น้อง มาในตัวหนึ่งหน่อย พี่น้อง อันนี้มองนี่ปีกายนี่ก็เคยออก มองใดที่ว่าเคยออกพี่น้อง พวกเจ้ามาเลย เคยออกมองใดก็สิออกมองหัน นี่เห็นปะเล่งมาเลยทีรีทีรีมาเลยมองที่เขาเคยได้ อย่าสไปยางสาวพี่น้องยางสาวมันเสียเวลามองใดเคยได้มาจอบซะก่อนเห็นปะ เป็นแฝดพี่น้อง เห็ดแฝด กำลังสิออกนี่เห็นปะถ้าเขามาจอบเขาก็สิได้ดอกนุ่มๆถ้าบ่มาจอบก็สิได้ดอกเทา เบิ่งพี่น้องพวกเจ้าว่าเป็นตาเห็นมันบ่เห็ดอ่ะ เบิ่งจังสี่มันก็ลี่เด้พี่น้องเห็นบ่นี่ มันลี่อยู่หมองจังซี่ มีจักอันพี่น้องมีจักดอก หนึ่งดอก สองดอก อยู่มาลี่อยู่หกเพราะว่าหยังพี่น้องข่อยเล้งข่อยหาหยังออมเขาปาดขา เขาปาดขาอยู่ใกล้ๆพี่น้องข่อยเลยยางอ้อม ยางอ้อมวนไปวนมาจะไปเร็วเด้อพวกเจ้าถ้าหาเห็ดหนุ่มจะไปเร็ว ต้องเอาใจมันได้เห็ดหนุ่มอ่ะบ่คือเห็ดเฒ่าเด้อพี่น้อง เห็ดเฒ่าบ่ต้องเอาใจยาก เห็ดเติงหึงเติงเฮงอยู่แต่ว่าเห็ดหนุ่มนี่เขาต้องเอาใจมันพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ย่างกายแล้วเด้ โอ้ย ข่อยละงวกมาแล้วแม่นหยังเห็ด นู่นหมูกูกอยู่พะนะ พวกเจ้าว่าเห็ดบ่ไปสิไปเห็นแม่นบ่ ตาบ่ดีหรือบ่เห็นมันเด้อพี่น้องบ่เห็นเห็ดเด้ เอ้ยเบิ่งนี่ เบิ่ง เห็ดหมูกูกอยู่แหม่ ข่อยย่างกายแล้วเด้ก็เลยว่าแม่นหยังมาคือแท้สีนุ่นๆพะนะแม่นอีหลี พวกเจ้าเบิ่งเปียงขี้เก่าเจ้าของมือวานนี่เด้อพี่น้องเขาบ่ไปใส่เด้ ข่อยก็เลาะมาหาแต่ขี้เก่าเจ้าของข่อยบ่ไปหม่องใดจากหม่องใด เห็นบ่มื้อวานนี่เด้อนี่พี่น้องขี้เก่าเจ้าของนี่ ก็ยังได้คือเก่าเห็นบ่ยามมันออกอ่ะมันสิเป็นจังซี่ล่ะมันออกหม่องเก่าๆหม่องเดียวๆมันได้ยามวายพี่น้องเอ้ยออกบึบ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 แล้วก็วายซ้ำ นี่พี่น้องวาย ขาบ่ดีเดี๋ยวปาดก่อนขา บ่สวยโอเค เดี๋ยวไปเกียนเอา เอาพี่น้อง เบิ่งดู ข่อยหมานบ่พี่น้อง มาตอนบ่ายเดี๋ยวนี้ ปกทำลายหลักฐานไว้โอเซโอเซ มึงอยากออกหลาย <laughs> แหย่กันออกพี่น้องสามแฝดสามลูกแฝดสาม แฝดสามแฝดสี่แฝดสาม งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดบ่ยากเพราะมันน้อย หมูใหญ่มันอยู่เลิกพี่น้อง เห็นบ่ห่างมันเลิกเติบได้พี่น้อง ฮะ เป็นจังซี่ เห็นบ่อันนี้ลูกมันพวกเจ้าเห็นช่องอื่นเพิ่นไปเก็บมันบ่เห็นแต่ผู้วูพีวีนบ่แต่ข่อยมักของน้อยพี่น้อง ถ้าเห็นมาของน้อยอยู่แนวอื่น ใหญ่ๆข่อยแซ่บโอเค เกลือแม่นย่างนี้พี่น้องเกลือแม่นย่างนี้เบิ่งนี่ อันมองหันเด้พี่น้อง ข่อยกำลังสิลูกเฮ็ดผู้วูอยู่อยู่ใต้ใบไม้ใครดูเขาบ่เหยียบหัวแม่ผู้เจ้าว่าบ่ เอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนจังเลยทำผู้วูอยู่พี่น้องบ่บ่ไก่เด้ บ่ไก่จากกันหมองเก่าเด้พี่น้องเบิ่งนี่เพชรผู้วูอยู่ มาเด้อยายจิ๋วมาเก็บเห็ดยายจิ๋วมาข่อยคือห่วงแห้งแท้ มาเด้อผู้ลังคนมาเก็บเห็ด โอ้ยเห็นบ่พี่น้องมันของใหญ่แล้วมันดึงยากเด้ ข่อยคือห่วงโอ้ยโอ้ยเหรอ <laughs> เอางัดทางงัด มางัดได้บอลเด้อ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันสิมักออกน้ำคลองสิเด้อ โคกใดพวกเจ้ามีคลองพวกเจ้าเลาะเลยคลอง คลองแสนแสบมันสิมักออก ปาดก่อนนะจ๊ะ ปาดแล้วก็เกี้ยนขี้ดินเพราะว่าไม่ต้องแบกให้มันหนักพี่น้อง นี่ปาดออกไปเลย เห็นบ่ ความสวยของมัน แล้วก็ทำลายหลักฐานไว้ให้มันเป็นเสื้อพี่น้องโคมดีๆแบบนี้แหละพี่น้องเอ๋ย อันนี้เอาได้แทบเอาใจมา มาเก็บเอามาเก็บน้ำกัน <laughs> บอกลา ไอเสดพี่บัวพันมาเด้อสุผู้สุคนมาเก็บเห็ดหน่อยน้ำข่อยเด้อ กำลังออกพี่น้องกำลังออกพวกเจ้าเห็นว่าโตนี่โตลิมัส ลิมัสคือตัวแม่งน่ะพี่คู่ใจมาเด้อมาเด้อพี่บุญมี มาเด้อสุขุสุคนอยากกินแกงเห็ดหวานๆวะพี่น้อง อยากกินแกงเห็ดก็มาเด้อแกงเห็ดหวานๆ เบา เฮ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบาเบามาแลน <laughs> ก่อยมาผู้เดียว <laughs> เขาหัวว่าแนมหนาซ้ำ <laughs> ก่อยบอกอยู่ผู้เดียวเขาเฝ้าแลนหนีผู้เฝ้าฝรั่ง <laughs> เขาตื่นข่อยเขาสิว่าไม่ไงนี่มาบอกยังผู้เดียววากวากอยู่แหละ น้องหน่อยเมียฝรั่งเศสมาเด้อมาเด้อน้องลาน้องหน่อยพี่อ้วนมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ พี่อ้วน <coughs> Do you know เห็ดเพิ่ง เห็ดเพิ่งนะ this is เห็ดเพิ่งนะพี่อ้วน do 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 you eat เห็ดเพิ่ง <laughs> Do you eat เห็ดเพิ่งหวาน เห็ดพึ่งหวานนะพี่อ้วน <laughs> กระดักกระดองงามงามพี่อ้วน <laughs> เห็ดพึ่งหวานไม่ใช่เห็ดพึ่งขม เห็ดพึ่งขมนานยังสี่ดวกข้าตาเบ้าให้มันถิ่มมีด เคยถิ่มมีดแล้วเด้พี่น้อง ตาแนมหาตาเห็ดบันนี้ก็ถิ่มมีดสันตัวบาทนี่ ก็จะให้พวกแก้วเบิ่งปลาน้ำกันเป็นอย่างสีละปลา นี่คือป่าเห็ดที่ข่อยเก็บนะขณะนี้ข่อยอยู่คนเดียวข่อยเว้าวากวากอยู่คนเดียว อยู่ในป่าอยู่ผู้เดียวถามว่าย่านไหม เห็นเห็ดแล้วไม่ย่านอะไรเลยพี่น้อง บ่ย่านยังย่านแต่บ่ได้เห็ดก็เลยมา เอ่อเพื่อนมานำกันน่ะสามสาวเพื่อนมานำกันน่ะเขาทำงานทำการ ข่อยรู้สึกว่า อยากเข้าป่า มาเอาวิดีโอปันพีปันน้อง อยากได้เห็ดน้ำละวะเว้าไปกับส่งคือเนาะใช่ล่ะวันนี้ข่อยย่างให้เบิ่งย่างบ่มีเห็ดเด้เป็นจังซี่ล่ะ ส่งหมานอยู่เด้พี่น้องมาผู้เดียวมันกำลังออกเนาะ แต่ว่าคนขับโคกอยู่ให้แต่ผู้เฒ่า หาหาเห็ดอีกบ่แม่นหาตอมันสิตอด พี่น้องลี่อยู่หญ้าเห็ดหัวผู้วู้อยู่พี่น้อง เกือบละเกือบหยังตีเกือบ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  โอ้ยแจ้งโพดเนาะ เกือบเกือบเกือบพี่น้องเกือบยังเกือบเหยียบ <laughs> เอางาเก็บขยะพี่น้อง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  สวยสวยสวยงามตามท้องไร่พี่น้องสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยเอาให้ชมดูสิคะ สวยงามสวยงามสวยงามนะ นะพี่น้องมึงนะ เน่นๆเลยพี่น้อง มึงพี่น้อง สวยไหมจ๊ะ สวยไหมสวยไหม นะ สวยเนาะ ชมความงามสิคะ สองอันอุ้ยมึงพี่น้องลูกมัน ลูกเฮ็ดมันเป็นลูกมันเอาบ่ ปล่อยไว้เนาะบ่ต้องเอาเนาะเอาตานี้พอ เงียบตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแลงพี่น้อง ข่อยรู้สึกว่าข่อยอยู่ผู้เดียว บ่แม่นเสียงนกข่อยต้องอยู่กับนก ฟังฟังฟังเสียงนกโอ้ธรรมชาติเนาะ เออสูดอากาศลึกๆพี่น้องเฮามาเขาป่าเฮาบ่ได้ใส่หน้ากาก สบายเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องล้างแล้วมื้อนี้ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องย่างสองชั่วโมง นี่แหละจ้ามาเด้อมาเด้อเพื่อนราตรีงามบ่เพื่อน พี่ไม้มาเด้อกินหนึ่งเห็ดบาสิหนึ่ง ทัดอยากประทัดมามามาเบาใจมาเด้อไอ้ตุ้ยน้องเหมียว มาสุขุสุคนน้องทิพวรรณ มาไปแกงเด้อน้องหล่าเห็ดเพิ่งหวานหวานกำลังออกตุ้มุติมิอยู่นี่ มาเด้อกินน้ำกัน เดี๋ยวสิตากแดดอยู่พี่น้องยามใดบูสิได้กลับไทย คันสิตากไว้ก็ได้แดดบ่มีดอกตากแบบสูตรข่อยให้เนื้อแดดเดียวน่ะ หนึ่งแกง กินแต่เห็ดพี่น้อง เห็นบ่ความงามของเห็ดล้างแล้ว ขาวจุนพูน <laughs> ดำก็แซ่บดอกว่า <laughs> บ่ใช่เจ้าของ มาเด้อสุขุสุคนพี่บัวพันอยากบ่พี่บุญมีอยากบ่มาเด้อ <laughs> มาเอาไปแกงได้ใส่หน่อไม้ไอ้เสน่ห์ <laughs> พี่บอลว่าไปแกงเด้อหน่อไม้ได้หลายอะ <laughs> หน่อไม้ตลาดดอกว่า <laughs> เอิ้นสุขุสุคนเด้อน้องหน่อยจ้องหน่อย ยายจิ๋วเอิ้นสุคนมาเอาไปแกงเอิ้นบ่ทั่วบ่ถึงก็มาเอาโลดพี่น้อง <laughs> น้องทิพวรรณได้ซิมแล้วน้องทิพวรรณเป็นอ่ะ อ่า เป็นน้องที่ว่ามาเฝ้าแต่พูนแต่เริ่มสร้างบ้าน YouTube ใหม่ๆพุ่นเพิ่นมักเห็ดได้เก็บแล้วเพิ่นได้ซิมแล้วแต่ว่าเป็นเห็ดแห้งไปฝากให้เพิ่นว่าเพิ่นว่าแซ่บอยู่ โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกดติดตาม ขอบคุณที่เมตตานะคะ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องช่วงนี้อาจสิเจอแต่คลิปเห็ดเด้อ บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ love love ทุกช่องแรงใจเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ บ๊ายบาย แค่นี้แหละพี่น้องจังใดก็คันถือใจก็กดติดตามให้แน่เด้อ <laughs> บาย